งานเข้าอีกแล้วนะคะพี่น้องคะสำหรับศิลปินของวงเสียงวิหคพี่น้องเอ้ยงานเข้าอีหยังวะตีพี่น้องคะงานเข้าน้องปริมดราม่าเข้ามาถาโถมจริงๆกับเรื่องราวแต่ละเรื่องแต่ละราวพี่น้องคะก็คือน้องปริมเนาะบอกก็เรียกว่าน้องปริมก็คือเป็นลูกสาวของคุณแม่ปานดำคำคู่นั่นเองพี่น้องคะแล้วคือน้องก็กำลังศึกษากำลังเรียนอยู่แหละพี่น้องคะ ขึ้นปีหนึ่งแล้วมาในวงเสียงหกเนี่ยมาเหมือนกับว่ามาหารายได้เสริม มาหารายได้เสริมช่วยครอบครัวพี่น้องแต่ก็ไม่วายที่จะมีดราม่าพี่น้องคะล่าสุดนะคะก็คือบอสนกเนาะโพสต์ร่ายยาวเลยในเฟซส่วนตัวนกพงศกรแสนปากดีค่ะบอกว่า หากสิใจแคบปานนี้อย่ามาหักลูกผมเถอะครับบ่ได้ติดตามก็บ่ได้ว่ากันดอกครับอยู่บ้านซื่อๆซะถ้าจะติดตามแล้วคอมเมนต์ว่ามีมารยาทแบบนี้พักผมอยากอายคนครับว่าเสียงวิหคมี FC ประสาทแดกแล้วก็ save น้องปริมนี่ล่ะค่ะพี่น้องคะแล้วคือคอมเมนต์แฟนคลับแต่ละคนต่างมาให้กำลังใจต่างตั้งขอคำถามสงสัยหลายปักคักพี่น้องคะแล้วคือ สีเว้าถึงคอมเมนต์นี้เนาะเพิ่นแบบว่าเว้าสิเพิ่นบอกว่าคนอะไรเอารูปตัวเองกับพ่อจ๋าขึ้นหน้าปกตัวเองคิดจะเอาเขามาทำผัวติตั้งแต่มาอยู่ก็ไม่อยากดูแล้วคณะหมอลำนี้ถ้าไม่ติดน้องอาอายจะไม่ดูเลยพะนะพี่น้องคะ ถ้าไม่มีอาอายจะไม่ดูวงนี้เลยว่าซ่านพี่น้องคะนี่ละถึงความใจแคบของคนถึงความแบบไม่เปิดโอกาสรับใครใหม่ๆเข้ามาทำไมถึงต้องแบบว่าไปคอมเมนต์ในพื้นที่คนอื่นแล้วก็กล่าวถึงอีกบุคคลหนึ่งเปรียบเทียบไปเปรียบเทียบมาอันนี้จะเป็น FC อีลีบอนี่แหละซ้ำนี่แหละพี่น้องคะแล้วคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์คือแบบว่าขนาดน้องเป็นเด็กน้อยแกยังเอาน้องมาเปรียบเทียบเอาน้องมาคิดแนวนี้เนาะว่าเขาจะไปเฮ็ดผัวแล้วเขาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่คิดเพื่อหยังคิดไปไกลคิดไปผู้เดียวคิดไปเองพี่น้องคนแนวนี้ แบบว่าโอ้ยความคิดแบบว่าใหญ่มาได้จังได ใหญ่มาจนเฒ่าจนแบบสีเขาลงหลุมเป็นจังใดจนมาบ่อยผู้อื่นแนวนี้แล้วคือคอมเมนต์เนาะคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์คือเยอะมากๆมาแบบว่าย่ายอันนี้จะสั่งเนาะเว้าอหยังใหญ่ซื่อเว้าบ่เป็นเว้าบ่รู้เรื่องประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะ แล้ว ลางคนก็ว่าปล่อยผ่านไปซาว่าซั่นปล่อยผ่านไปซาอย่าเอาเก็บมาใส่ใจอย่าเก็บมาโพสซาเรื่องแบบนี้นะมันต้องถูกแล้วที่บอสออกมาโพสต์ออกมาชี้แจงออกมาพูดอย่างนี้นะมันถูกแล้วแล้วคือลางคนเนาะก็สิเข้าใจแน่บ่เข้าใจแน่สำหรับโพสต์นี่ก็คือว่าอันนั้นแหละพี่น้องคะก็คือว่าแบบ น้องปริมจะจับบอสนกทำผัวหรออะไรประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะโอ้ยเงืดกับคำคนเงืดกับคนที่แบบว่าเพิ่นบ่ทันได้ออกจาก ห้องสี่เหลี่ยมบ่ได้ออกจากโลกกว้างนะพี่น้องคะยังอยู่ห้องแคบๆของเจ้าของอยู่น่ะแล้วคือคอมเมนต์ ทั้งคอมเมนต์ทั้งการแชร์เนาะแชร์ออกไปมากมายพี่น้องคะแล้วคือเห็นเนาะเห็นท่านหนึ่งนะคะ เพิ่นแชร์ออกไปทางแบบว่าเป็นกลุ่มหมอลำแฟนคลับ .com ค่ะพี่น้องคะเพิ่นแชร์ไปถึงเรื่องเล่าวนี้แหละเพิ่นบอกว่าหัวหน้าวงเนี่ยต้องเป็นแบบนี้ถูกต้องแล้วที่ออกมาโพสต์แล้วคือเปิดคอมเมนต์เนาะแฟนคลับนะคะ บอกว่าเคลียร์ชัดเจนดีแบบไม่กังวลที่จะเกิดขึ้นอะไรในภายภาคหน้าชอบครับ หัวหน้าวงต้องแบบนี้นี่ค่ะพี่น้องคะจริงๆ มันต้องออกมาเม้นแบบนี้แหละหัวหน้าวง ชื่นชมเพิ่นว่าพี่น้องแล้วก็บอสนุเนาะบอสนุหัวหน้าอีกคนหนึ่งหัวหน้าวงอีกคนหนึ่งนะคะสำหรับวงเสียงหกเนาะก็มาแชร์บอกว่า ดักดานความคิดต่ำๆบ่เจริญมากเศร้าเบิงซะอีเถ่าพี่น้องคะแล้วก็แฮชแท็ก save น้องปริมนั่นเอง พี่น้อง แล้วคือตอนนี้น้องปริมก็ยังไม่ได้แบบ ท่านใดเคลื่อนไหวท่านใดโพสต์อีหยังคะพี่น้องคะแล้วก็รูปปกที่ว่า ตั้งกับพ่อจ๋าก็คือจังเป็นพินที่ข่าวๆว่าน่าจะลบออกจาก แพลตฟอร์มนั้นแล้วนั่นค่ะ แล้วคือขอเปิดคอมเมนต์หนึ่งพี่น้อง เป็นคอมเมนต์ที่แบบเนี่ยแฟนคลับเข้าใจมากๆ เพิ่นบอกว่าแม่นอยู่บ่มักกะเซาเบิงเลยเด้อบ่ต้องมาเบิงดอกคันสิมาเว้าว่ามาดราม่าที่แน่ๆคำเว้าของเจ้านะมันทำร้ายศิลปินเขาชัดๆเลยบ่แม่นฮักศิลปินเขาดอกแนวนี้ข่อยแฮงอันเอารูปบอสนกขึ้นหน้าปกหน้าเฟซขึ้นทุกอย่าง เขาก็สิว่าข่อยอันมักบอสนกสิเอาไปเป็นผัวพุ่นตินี่แหละค่ะพี่น้องคะถึง คอมเมนต์ที่ว่าอันถ้าจะคิดแบบนี้นะเพราะว่า FC ส่วนมากนะ เอารูปบอสนกไปตั้งหน้าโปรไฟล์ตั้งปกจังสันจังสี่ เยอะมากมายไม่ใช่มีแค่ในศิลปินในวง คนข้างนอกนะพี่น้องคะเพิ่นกะฮักแพงเบิงแง่งฮักแบบ support บ่ได้ฮักแบบมาเป็นผัวเป็นเมียนะคะพี่น้องคะรักที่ชื่นชอบในผลงาน ชื่นชอบในความเป็นบอสนะคะ ไม่ได้แบบมาคิดลบแนวนี้คือจังหมู่เจ้าคือนั่นแหละ แล้วแต่ละคนคือเพิ่นใจแคบเพิ่นใจแคบ save นางเอกปริม ต้องให้ย่าหนูจัดการค่ะ ขั้นสีบ่เบิงกะเศร้าเบิงเด้อกะเศร้าเบิงรถซาเด้อบ่ได้มีไผมาห้ามดอก บ่ได้มีไผมาบังคับดอกว่าให้ต้องเบิง save น้องปริมเก็บข้าวไว้กิน เก็บปากไว้กินข้าวนะคะ จะบอกไว้ให้นี่ค่ะ แล้วก็คุณแม่นะคะ คุณแม่นะคือคุณแม่ปานดำนั่นเองก็ออกมาแชร์ บอกว่าขอบคุณมอสนกและ FC หลายๆเด้อจ้าที่ฮักแพงและก็ปกป้องน้องปริมนะคะ แล้วก็พร้อมแฮชแท็กว่า save น้องปริม ใจกว้างๆหมอลำหมู่จ้าบ่แม่นศิลปินเดียว นี่ค่ะพี่น้อง มันแม่นเด้อจ้าหมอลำหมู่ค่ะ มันมีหลากหลายเนาะไม่ใช่แบบเป็นศิลปินเดียว โอ้ยงืดพี่น้องคะงืดได้แบบว่า คือกล้าคอมเมนต์ในทีของเพิ่นแล้วบ่อยเพิ่นปานนี้นะบ่ละอายใจเจ้าของบ่ นี่ค่ะ แล้วก็พี่เอกเนาะ เอกวีรศักดิ์เนาะ เพิ่นก็บอกว่า อินก็อินโพด จนลืมให้เกียรติผู้อื่น บ่ให้เกียรติฮอดคนร่วมสร้างงานในองค์กร งึด เบื่อหน่ายคักซะ เพิ่นว่าพี่น้องคะ มนุษย์คัก นี่แหละ ส่วนมากก็คือ ให้กำลังใจเยอะจริงๆ โอ้โห รู้เลย หมายถึงไผ ยายเจ้าหึงน้องนกติยาย เรา FC ก็ต้องมีเหตุผล มักในผลงาน และความสนุกความม่วนซื่นเด้อยาย บ่แม่นมักสิเอาเขามาเป็นผัว สิไปอคตินำฮอดลูกน้องในวง ว่าซั่นพี่น้องคะ อุ้ย แต่ละคอมเมนต์คือแบบเพิ่นเข้าใจมากๆ เลยในเรื่องราวนี้นะคะ โอ้โห แล้วน้องปริมเนาะก็เป็น คือจั่งว่าแหละ ก็ถ่ายคลิปกับบอสนก เป็นคลิปน่ารักน่ารักแซวๆ กัน แล้วก็น้องปริมก็คือแบบเห็นกันหลายคนหลายท่านแล้ว ในเรื่องของน้ำเสียงของน้องนั่นเอง น้ำเสียงน้องพี่น้อง ได้ฟังเพลงชีวิตเมียเซาพี่น้องเอ้ย เสียงว่าแม่นแบบ ว่าแม่นต้นฉบับ เสียงแบบเนี่ย เป็นเสียงใสกังวานเนี่ย ขนาดน้องแค่แบบอายุเท่านี้อ่ะ เสียงยังขนาดนี้แล้วพี่น้อง แล้วคือรูปร่างหน้าตาเนาะ สวย สวย สวยเลยพี่น้องคะ แฮงแบบแต่งหน้าใส่ชุดเพชร ขึ้นเทิงเวทีน่ะ ยิ่งสง่างามมาก เฮาควรซัพพอร์ต ควรซัพพอร์ต ควรให้โอกาสเด็กน้อย ควรแบบว่าอย่าอคตินำเพิ่นหลาย และก็เรื่องที่ว่าเนี่ย ถ้าไม่มีอ๊ะอายก็ไม่ดูเสียงวิหคเนี่ย อันนี้คือเป็นเรื่องของเจ้าเลย มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลของเจ้าเลย เจ้าสิเบิ่งไผมักไผเก็บไว้ในใจ บ่ต้องมาคอมเมนต์ในพื้นที่ของผู้อื่นแนวนี้ เรื่องถึงการแบบว่าเปรียบเทียบผู้นั้นผู้นี้ ถ้าเป็น คือจั่งว่าคันเป็น FC พี่น้อง คันเป็น FC ในวงอื่น แล้วได้มาเห็นคอมเมนต์แบบเนี้ย เขาก็จะคิดเลยนะว่า เอ้า ทำไมอ๊ะอายสกุณาภรณ์ถึงมี FC แบบนี้ ถึงมี FC ประสาทแดกแบบนี้ เขาก็สิคิดเลยว่าเนี่ย อ๊ะอายสกุณาภรณ์ส่วนมากมี FC ที่เป็น ปสด เยอะจริงๆ นะ ที่แบบมาใจแคบ มาบ่ให้โอกาสเด็กน้อย มาตัดพ้อเด็กน้อย พี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้เนาะก็มีข่าวคราวเรื่องราวดราม่าที่บ่เป็นตาดราม่า กะมีดราม่าเกิดขึ้นมาจนได้นี่ค่ะ สำหรับเรื่องราวเนาะ ก็คือเซฟน้องปริมมากๆ เลย ขอให้สู้ๆ นะคะ นี่แหละคนจะดังไปหน้า คนสิดังไปหน้ามันก็สิมีข่าวดราม่งดราม่า มีอุปสรรคเล็กๆ น้อยๆ นี่ค่ะ ขอให้น้องสู้ต่อไป เราก็จะซัพพอร์ตศิลปิน ซัพพอร์ตน้อง ซัพพอร์ตทุกคนในวงเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องเพียงส่ำนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไปก่อนค่ะ